ทฤษฎีที่สองผมก็คือว่า สมัยก่อนต้นไม้มันคงเยอะอยู่ตรงเนี้ย มันก็ไต่ๆขึ้นไปทฤษฎีที่สามพี่มึกบอกว่านั่นเป็นทฤษฎีที่แบบน่าสนใจเขาบอกว่า
อืม อืม
ไอ้ตรงนั้นน่ะมันอยู่ใกล้กับ
ชั้นดินผิวดินผิวดินเงี้ย
ชั้นดิน ชั้นหินตรงเนี้ยเป็นหินที่เดินขึ้นไปไต่ขึ้นไปแล้วก็วาดได้เลย
อืม อืม
สาเหตุที่ตอนเนี้ย มันดูแล้ววาดไม่ได้เพราะหินถล่มลงมา
อืม อืม ไอ ก่อนที่เขาจะวาดอะไรพี่หมึก
ครับ
เป็นหน้าผาอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าสูงแค่ไหน ยังไงนี้อันนี้ไม่รู้
ครับ
เพราะว่าเป็นได้ทั้งที่ชาลีบอกว่าเอาไม้ทาบแล้วก็เป็นทั้งที่ที่พี่หมึกบอกว่าแต่ก่อนดินมันสูงขึ้นแล้วมันถล่มลงมา
ก็ สันนิษฐานกันไปครับ
แต่ว่าการวาดอย่างเงี้ย
ครับครับ
ผมว่าถ้ำเนี้ยไม่ใช่ถ้ำอยู่อาศัยแต่เป็นการวาดเพื่อการสื่อสาร การวาดเพื่อการบันทึกพิธีกรรม เป็นการวาดเพื่อการบันทึกพิธีกรรมไม่ได้อยู่อาศัยอย่างนี้ไม่ได้อยู่อาศัยแน่นอน
ไปพิธีกรรมนะ
หรือเป็นที่ประกอบพิธีอะไรสักอย่าง
คิดว่าประกอบพิธีอาจจะไม่ใช่แต่ว่าเข้าใจว่าเป็นการวาดเพื่อการบันทึกพิธีกรรม แล้วพี่มึกแปลกใจมากเมื่อ3,000 ปีที่แล้วเนี่ย
อืมอืม
ภาพวาดอย่างนี้เนี่ยเกิดขึ้นทางเหนือเกิดขึ้นที่อินโดนีเซียเกิดขึ้นที่จีนคือเกิดทั่วโลกเลยนะ
ครับ อุบล
ในขณะที่การสื่อสารเนี่ยแบบล้าสมัยมากๆเลยแต่มันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะคือทำไม
อ่า
ไม่แล้ว
คนถึงรู้ว่าต้องจารึกอย่างนี้ไว้
บริเวณนี้มีการค้นพบโลงผีแม่ไหม
มี
แถวๆเนี้ย
มี
ผีแมนมีนะ
มีเยอะเลย
อ๋อ
เยอะเลยผมในตะกอนป่าผมเขียนไว้เป็นเรื่องใหญ่เลย
อือฮึ
ในตะกอนป่าผมเนี่ย
แต่ก่อนป่าเรื่องนี้พี่เขียนไว้ด้วยวะ
เขียนไม่ยังไม่ได้เขียนเรื่องภาพวาดโบราณแต่เขียนเรื่องโรงผีแมนที่เมืองกาญนี่แหละแล้วเจอแบบเจอใหญ่มากเจอเยอะมาก
อ๋อ
เอ้ยมันเป็นอันนี้เป็นไปได้ป่ะว่า เป็นการประกาศอาณาเขตของเผ่าตัวเองหรือชุมชนตัวเองว่า
ก็
สมมติว่าตรงนี้อาจจะเป็นเส้นทางที่เขาใช้เดินทางกันมาตรงนี้บอกว่าเหมือนทางเกวียนหรือทางอะไรบอกเอ้ยนี่เข้าหมู่บ้านผมแล้วนะ
ก็มีคนสันนิษฐานอย่างนั้นด้วย
เข้าหมู่บ้านข้าพเจ้าแล้ว
สันนิษฐานหนึ่งอย่าง มีคนสันนิษฐานหนึ่งอย่างว่าอาจจะเป็นการแต่ว่ารูปเนี้ยผมเคยเห็นรูปนี้แล้วนักโบราณคดีเขาวิเคราะห์เนี่ยเป็นการเป็นเหมือนพิธีกรรมของชนเผ่าหนึ่งที่คนที่มาเนี่ยไม่ได้เป็นลักษณะการแต่งตัวปกตินะแต่เป็นการแต่งตัวเข้าในพิธีกรรมอะไรสักอย่าง
มาพบ พิธีความเชื่ออะไรของตัวเอง
ผู้หญิงผู้ชายนั่นน่ะ
อันนี้เราบอกไม่ถูก
ไม่รู้หรอก
บอกไม่ถูกแต่ว่าเป็นลักษณะของการ
คนแรกอะดูปรีน่องน่าจะเป็นหัวหน้าเผ่า ที่มีความแข็งแรงในการเดินป่าและเดินภูเขามาก
ข้างบนนู่นน่ะผมว่าน่าจะเป็นหมอผีบนสุดอ่ะไอตัวใหญ่ๆอ่ะเพราะว่าเครื่องทรงนี่เยอะ
อ่า ครับ ครับ แล้วเขาก็ถือโถน้ำมาเป็นโถน้ำเต้า
น่าจะเป็นกลุ่มหมอผี อาจจะ พี่ดูไปถมเต้าเหรอ
ข้างใน ใส่น้ำมนต์แล้วก็ถือมา
ลืมนึกผมคิดว่าเป็นเครื่องดนตรีทีแรกอ่ะ
โอ้ไม่ใช่เครื่องดนตรี
ก็ได้ เครื่องดนตรีเหรอ
ไม่ใช่
โถน้ำเต้า
ผมมองเป็นอาวุธหิน
อาวุธหินเมา
เหรอ
หรือไม่ก็ขาเนื้อขาน่องสะโพกสัตว์
ขาสัตว์
กวางอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เออ เอามาบูชายัญอันนี้ก็มั่วไปทฤษฎีอะไรก็ไม่รู้ว่า
อืม
ไม่แต่ว่าเรื่องของโบราณคดีไม่มีใครฟันธง
ได้ได้ ได้ทั้งนั้น ได้ทั้งนั้น
ยกเว้นว่าใครมีทฤษฎีมาสนับสนุนความคิดตัวเอง
มีหลักฐานประกอบ
ใช้ได้หมด เรื่อ
ความน่าจะเป็นทั้งนั้นเลยนะ
งโบราณคดีเป็นอย่างนี้หมดเลยนะ คือใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นนักโบราณคดี คุณตั้งสันนิษฐานมาเลยแล้วหาเหตุผลมาสนับสนุน เพราะไม่มีใครเกิดทันสักยุคอะสักคนอะ
หล่อนถือน้ำเต้าถึงภายในบรรจุน้ำซึ่งเอามาจากลำคลองศรีส่วัสดิ์
พี ดูไงว่าเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงเพราะว่าปีในมันเกี่ยวกับทรงผมหนึ่งแล้วก็
ทรงผมเหรอหรือไง
ไม่
ทางในขณะนี้เป็นผู้ชายสองคนนี้เป็นผู้ชายใช้นุ่งผ้าเตี่ยวแล้วก็มีเป็นกระดูกสัตว์คล้ายๆว่าเขาวัวเขาควายหรืองาช้างอยู่ฝ่ามือ
อ๋อ
และผู้หญิงสามคนนั้นก็เป็นผู้ที่ถืออุปกรณ์ต่างๆทางด้านพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์แล้วคอยนั่งประดับ
หม้ออะไรเงี้ยเหรอ
นั่นก็ไม่ได้เป็นกระโปรงนะครับไม่ได้เป็นกระโปรงมันอาจจะเป็นอุปกรณ์เพื่อเสริมบารมีของหัวหน้าเผ่า
อ๋อ
เช่นเขาสัตว์เขาช้างงาช้างได้แต่งาช้างมาติดเอวหนักเกินไป
เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้ เป็นไปได้ เฮ้ยเป็นไปได้พี่ที่มันอึกจริงๆ
ไม่รู้แล้ว มีคนเคยพบ อะไรอะ กระดูกของ คนยุคนี้ไหม
ส่วนใหญ่กระดูกถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่เหลือแต่เพราะว่า
แถวนี้